Thank you. ถ้าหน้า Thank you so much. Thank you so much. ไม่ใช่ ไม่น่ารักหรอก คือว่า คือว่าเล่นเล่น ก็มันมีคนบอกว่าฉันท้อง ไม่ได้ท้อง ดูใน น่ารักแต่ไม่มีคนรักนะจ๊ะ ไม่มี ไม่ใช่ ไม่จริง ไม่จริง ไม่น่ารัก ถ้ามาเที่ยวเชียงใหม่โทรหานะ
เดี๋ยวมาไหวจังอย่างนี้แน่
ขอบคุณมากจ้า ถ้าเจอตัวจริงแล้วห้ามวิ่งหนี ขอบใจมากนะน้องรัก ให้พี่อีกแล้วอ่ะ
พักเมื่อวันไหนอ้าวโยดีติดแล้วนะ
พี่ไม่มีอะไรให้เลย
มาไว้ไว้นะ
มีแค่ตัวและใจ ขอบคุณมากนะ